เจริญสุขสวัสดีญาติโยมทั้งหลายนะลูกวันนี้พระอาจารย์ อยากจะมาให้กำลังใจญาติโยมแล้วก็ให้ สติแล้วก็มีปัญญานะลูกพระอาจารย์จะบอกว่า ชีวิตมันเนี่ย ก็มีสมหวังบ้าง มีผิดหวังบ้าง จะไปเอาอะไรมากมายกับชีวิตและอย่าไปคิดว่ามันจะต้องสมหวังเสมอ เราไม่ยึดติดอะไรกับมัน มันก็แค่วันวันหนึ่งที่ผ่านพ้นไปนะลูก หากแต่เราไปคาดหวังกับมัน มันก็ทุกข์อยู่แบบนั้นเราไปยึดไปคาดหวังก็มันก็ไม่จบไม่สิ้น อย่าลืมว่าธรรมชาตินั้นน่ะ ทุกวินาทีทุกเวลามันกำลังสอนเราว่า สิ่งใดที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา สิ่งนั้น สอนให้เรารู้ว่า ต้องรู้จักปล่อยวาง เราทุกคนยังโชคดีแค่ไหน ที่ยังมีที่ซุกหัวนอน แม้จะเป็นห้องนอนเล็กๆธรรมดาก็ตามเรายังได้ตื่นมามีอาหารกิน แม้จะเป็นอาหารราคาถูกเป็นมาม่าก็ตามเรายังมีหนี้สิน คอยห่วงใยเราทุกๆเดือนเสมอ วางมันบ้างก็ได้นะลูก ความคาดหวัง เอาเวลาไปพักผ่อน ไปพักกายไปพักใจ แล้ว ค่อยลุกสู้กับมันใหม่ ชีวิตเราก็จะดีกว่าเดิมจำเอาไว้เสมอว่าชีวิตก็คือการต่อสู้ แต่ก็ต้องรู้จักพัก ถ้าชีวิตมีทุกอย่างแล้ว มันจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเพราะฉะนั้นพระอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะลูก เหนื่อยก็พัก หิวก็กิน ง่วงก็นอน มีงานก็ทำเจริญพรสาธุลูกโมทนาบุญจ้า